เจอก็จะไม่เอาดาบนะครับ ไม่เอานะครับ นี่ก็ได้ดาบมาหนึ่งเล่ม มีราคาไม่แพง สวัสดีครับ Up to me คันที่นะครับ ใน Sword Zone ครับ Sword Zone อีกแล้วนะครับ เจอก็จะไม่เอาดาบนะครับ ไม่ซื้อดาบจริงๆ ตั้งใจว่าจะแอบพูดมาตั้งเยอะแล้ว ไม่เอานะครับนะครับ เวลาเข้ามาดูในกลุ่มทีไรก็จะพบว่ามันมันมีความน่าสนใจอีกเยอะ เราก็ถือว่าเราทำเพื่อการศึกษาแล้วกัน นี่ก็ได้ดาบมาหนึ่งเล่ม มีราคาไม่แพง ก็พูดถึงราคาไม่แพงเนี่ยพูดมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ผมมาบอกให้ฟังว่าไอ้แบบไหนที่เรียกว่าแพง อะไรที่เรียกว่าไม่แพงนะครับ ไอ้ที่เรียกว่าแพงเนี่ยบางทีนะครับหนึ่งก็คือว่าซื้อมาไม่ตรงตามสเปคแล้วมารู้ที่หลัง เช่น สมมุติว่าเราไปซื้อดาบพุ่มเงินมา เราได้ดาบพุ่มเงินมาราคา หกพัน บาท แต่ว่ามันเป็น souvenir นะครับ ซึ่ง souvenir มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ ประมาณเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าได้มา สมมุติว่าเราตั้งใจจะไปซื้อดาบเหล็กน้ำพีนะครับ สักหนึ่งเล่ม ก็ปรากฏว่าเราซื้อมา แปดพัน บาท แต่จริงๆดาบเหล็กน้ำพีเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองสามหมื่น นะครับ แปดพัน บาทนะ ถ้ามันไม่ใช่เหล็กน้ำพีมันเป็นเหล็กแหนบธรรมดา มันก็แพงเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วดาบเหล็กแหนบปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่า ขึ้นอยู่กับความยาวนะครับ ทีนี้ถ้าอย่างเงี้ย หนึ่ง ถ้าเราได้ไม่ตรงสเปคเนี่ยแพงแน่นอนนะครับ กับสองนะครับ มันเป็นสเปคที่มันมันถูกต้องอยู่แล้ว เช่น ใบตีทบนะครับ เก่า มีความเก่าจริง สามสี่ร้อย ปีนะครับ สมมตินะครับ ราคาใบตีทบนะครับ แล้วก็มันเก่าเนี่ย สมมติว่าอยู่ที่ ห้าพัน แต่ว่ามีพ่อค้าลำดับที่สอง ลำดับที่สามเนี่ย อาจจะมาขายต่อ อาจจะบวกขึ้นไปทีละพัน ทีละสองพัน ถ้าแบบนี้จริงๆก็เรียกว่าแพงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ถูก แต่ว่ามันหนึ่งมันจะเป็นของแท้ แล้วมันจะเก่าจริง อันนี้คือช่วงหลังๆนะครับ ช่วงแรกๆก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นค่าครูนะครับ ก็เสียค่าครูไปเยอะนะครับ หลายตังค์อยู่ วันนี้นะครับมาเจอดาบเล่มหนึ่งที่กลุ่มนั่นแหละครับ ในอินเทอร์เน็ต ก็ปรากฏว่าดาบเล่มนี้เปิดมา ราคาไม่แพง ไม่แพงคือไม่แพงจริงนะครับ ไม่แพงคือแบบว่า จับต้องได้อะโดยที่ไม่ไม่เดือดร้อนมากนะครับ ก็เลยเอามา ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่ใช่ดาบยาวนะครับ แล้วก็ไม่มีฝักด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ย มันเป็นยังไงเอ่ย กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวแบบตัดไปแล้วเนี่ย ข้างในก็จะมีบับเบิ้ลแล้วก็หุ้มสติกเกอร์มาอีกที ซึ่งมันแกะยาก นั่นไงล่ะ อ่า ก็ห่อมาแต่ใบนะครับห่อมาแต่ใบก็ ไม่ต่างกันนะครับ เออ เออมันต้องง่ายอย่างนี้นะครับ ควรมันควรจะง่ายอย่างนี้ นะครับ อ่าดาบอันนี้นะครับที่เห็นครั้งแรกเนี่ยมันมันพิเศษตรงที่ว่าเห็นแล้วมันแปลกแปลกตาแปลกใจดีนะครับ อ่าตัวใบนะครับตัวใบสเปคก่อนนะครับสเปคเนี่ยใบยาวอยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับเดี๋ยว ไม้บรรทัด ยิ่งอยู่นานวันก็ยิ่งหาย ยี่สิบ ยี่สิบสี่สิบ สี่สิบสองเซนติเมตร สี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ เดาเดาเฉยๆแล้วกันนะครับว่าอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นิ้วอะไรประมาณไม่ถึง สิบแปด นะครับคิดว่า สิบหก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณนี้นะครับใบยาว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับเนื่องจากไม่มีอุปกรณ์วัดที่แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมคงต้องต้องซื้อต้องซื้อเป็นตลับเมตรจริงจังแล้วนะ อ่า ปลายนะครับปลายเนี่ยเป็นปลาย บอกไม่บอกไม่แน่ใจเลยนะครับว่ามันคือปลายอะไรจะถามว่า มัน จะว่ามันคือปลายว่ายก็ไม่ใช่นะครับ จะว่ามันคือ ปลายอ่าปลายบัวก็ไม่ใช่ นะครับ ถ้าว่ามันเป็นปลายหลดเนี่ย มันไม่ใช่อ่า ไม่ใช่ดาบเมืองนะครับดาบเมืองเนี่ย ก็จะมีอยู่แค่ปลายว่าย ใบคาใบข้าว อ่าปลายตัด ปลายบัวนะครับจะมีอยู่ประมาณนี้แต่อันนี้ก็ แปลกๆดีนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ อ่าที่ใบมีตอกมีร่องเลือดนะครับทั้งสองด้าน มีตอกร่องเลือดแล้วก็มีตอกลายนะครับทั้งสองด้าน แล้วก็มี มีรอยตีตีทบ นะครับมีรอยตีทบอยู่บนใบดาบ ที่สำคัญนะครับพิเศษไฮไลท์สำหรับ เล่มนี้เลยนะครับก็คือจะมีสัญลักษณ์การตอกตานะครับ อยู่ด้วยกันสี่ตำแหน่งนะครับก็คือด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายสองตัว ด้านขวานะครับสองตัว ส่วนด้ามที่ให้มานะครับก็เป็นด้าม ด้ามไม้ธรรมดา นะครับไม่มีหุ้มหวายหุ้มอะไร สันนะครับเป็นสัน จะว่าจั่วก็ไม่จั่วนะครับ ก็คือว่ามันขึ้นมาเป็นลักษณะขึ้นมาคล้ายๆกับจั่ว แต่ว่ามันถูกตัดถูกตัดบริเวณที่เป็นสามเหลี่ยมออกไป นะครับดังนั้นเวลาที่มันออกมาเป็นรูปมันจะคล้ายรูปบ้านแบบโมเดิร์นนะครับ บ้านที่ไม่ได้เป็นยอดแหลมขึ้นไป แปลกๆนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างแปลก ก็เลยซื้อนะครับ ซื้อความแปลกมาเก็บไว้ ความหนาของสันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ไล่บางมา ส่วนสันที่ สันที่อยู่ประมาณกลางใบเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสัน ค่อนข้างจั่วไปทางจั่วนะครับ สภาพแปลกนะครับ เป็นดาบที่ที่แปลกพอสมควรที่ได้มานะครับ เราก็ได้มาราคาไม่แพง นะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่าไอ้ราคาไม่แพงที่ผมพูดอยู่มันประมาณนั้นนะเอาว่า ไม่เกิน สองพัน แล้วกัน ไม่เกิน สองพันห้าร้อย อ่ะ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ ราคาแทบไม่ค่อยได้ต่อรองนะครับ ส่วนใหญ่ ซื้อของ อ่าร่องรอยนะครับร่องรอยของดาบเล่มนี้ก็มีร่องรอยของการบิ่นที่บริเวณคม นะครับบริ บริเวณสันเนี่ยไม่มีเลย ตั้งข้อสังเกตกับดาบเล่มนี้นะครับว่าดาบเล่มนี้ อ่าอาจจะเป็นดาบเก่าจริงนี่แหละครับเป็นดาบเก่าแท้ๆซึ่งไม่มีร่องเลือดไม่มีการตอกลายไม่มีการตอกตานะครับ ตั้งข้อสังเกตเองนะครับแล้วเหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยเวลาผ่านมานานๆแล้วเนี่ยเจ้าของก็แบบว่าอยากจะ เอามาแต่งอ่ะเหมือนเอารถเก่ามาแต่งนะครับก็ตอกลายแล้วก็เซาะร่องเลือดแล้วก็ ช่างที่ ตอกลายมาเนี่ยนะครับก็ตีตามาให้ตีตาเต่ามาให้ นะครับก็อาจจะเป็นการทดลองหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับสมมุติว่ามีช่างฝึกหัดใหม่ก็เอามาลอง เซาะร่องดู ลองตอกลายดูนะครับแล้วก็ อ่ะตีตาลงไปด้วยลองลองหัดตีตาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วสรุปว่าเดโมตัวนี้มันก็หลุดออกมานะครับเขาไม่ได้เก็บไว้มันหลุดออกมาก็เลยมาถึงตรงนี้นั่นเองอันนี้ข้อสังเกตนะครับส่วนคนขายเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นดาบที่น่าจะเป็นดาบของ เจ้านาย นะครับเจ้านายหรือว่าเป็นของ ชนชั้นสูงนะครับน่าจะเคยเป็นดาบหลูบงามาก่อนเออเป็นดาบหลูบเงินแล้วก็ประกอบงาหรืออะไรมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาว่ามันมีตาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นดาบเก่าส่วนผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้นนะครับว่ามันอาจจะเป็นใบเก่าๆเดิมๆนี่แหละแล้วคนก็ ไม่ค่อยเก็บ ก็เอามาให้นักเรียนฝึกหัดที่ทำดาบเนี่ยนะครับมาลอง เซาะร่องเลือดดูมาลองตอกลายดูแล้วก็ลองตอกตาเข้าไปส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้จะเท็จจริงยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อมาแล้วด้วย นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับดาบเล่มนี้นะครับ ดาบโบราณนี่แหละโบราณแน่นอนเพราะว่ามัน ตีทบนะครับ เหล็กตีทบ แล้วก็ ข้อแปลกข้อพิเศษกว่าดาบเล่มอื่นก็คือว่าสันมันแปลกนะครับ สันมันก็ไม่ใช่สันมนนะครับ ไม่ใช่สันนูน ก็ยกขึ้นมาเหมือนจั่วแต่ก็ถูกตัดเกี่ยตรงจั่วทิ้งไป นะครับ แล้วก็มีตาเต่าสี่อันนะครับ น่าสนใจมาก ข้อมูลในการรีวิวดาบเล่มนี้นะครับ โอ้ มีอีกหนึ่งประการนะครับ ก็คือปลายมันปลายมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ มันไม่ใช่ปลาย ไม่ใช่ปลายว่ายปกตินะครับ แล้วก็ไม่ใช่ปลายบัวด้วย ปลายมันแปลกๆนะครับ ข้อสังเกตก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่นำมารีวิวในวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ Up to Me คันที่ใน Sword Zone ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ